แข็งเนี่ยมันนัว ไม่เละด้วย แต่นิ่ม อร่อย จับฉ่ายตุ๋น ไม่มีผงชูรสทั้งนั้นเลย แต่หวานอร่อยเพราะแม่ใช้กระดูกไก่กระดูกหมู มาเคี่ยวทำน้ำซุป เคี่ยวทีตั้ง 3-4 ชั่วโมง ถึงจะได้ออกมาเปื่อยน้ำใส จะมีมะระผักกาดดองกระดูกอ่อน แล้วก็จับฉ่ายจับฉ่ายไม่เหมือนที่อื่นจะหอม กระเทียมพริกไทยรากผักชีรสกลมกล่อมไม่ต้องใส่ผงชูรส 100% เลย ของร้านแม่จะต้อง อร่อยลิ้น อร่อยตา อร่อยใจ อร่อยตาก็คือว่ามองดูแล้วสวย สวยตกแต่งสวย แล้วต้องกินได้จริงคืออร่อยลิ้น กินได้จริงๆ ไม่ใช่สวยแล้วกินไม่ได้ อร่อยใจคือว่าคุณกินเข้าไปแล้วคุณแน่ใจเลยละว่า สิ่งที่คุณบริโภคเข้าไปเนี่ย ดีต่อสุขภาพ ไม่ทำให้คุณสุขภาพไม่ดี ลูกหลานคนแก่คุณพามานั่งทานได้เลย ใครที่ติดผงชูรส ว่ากลัวจะไม่อร่อย แต่รับรองได้ว่าอร่อย